สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ ทุกคนครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกในรอบนานมากๆนะครับที่ผมจะทำการรีวิวรถแต่จะเป็นการรีวิวข้อมูลซะมากกว่า คืออาจจะไม่เชิงนะครับเหมือนประมาณว่านำเรื่องราวของรถเนี่ยมาเล่านะฮะเพราะว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปรีวิวแบบว่าไปนั่งไปขับไปอะไรต่างๆ ให้ได้ว่าถ่ายภาพจริงๆนะครับถือว่าเป็นน้ำจิ้ม ตามที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าสักประมาณเดือนหน้านะครับหรือว่าช่วงใกล้ๆปีใหม่เนี่ยผมจะมีการเพิ่มการเสริมคอนเทนต์เข้ามา เพราะว่าการแข่งขันมันจะหายไปใช่ไหมครับประมาณ 4 เดือนเนี่ยดังนั้นเรื่องของการรีวิวรถการเดินทางการอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเพิ่มอาจจะเติมเข้ามาในตรงนี้เพื่อที่จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับกว่า 4 เดือนสำหรับ MotoGP ที่จะพักฤดูกาลกันไป ดังนั้นนะครับมีข้อผิดพลาดตรงไหนยังไงเพื่อนๆนะครับ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะ ถือว่าเรามาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่าสำหรับ เพื่อนๆที่เป็นชาว 2 ล้อนะครับโดยเฉพาะคนที่นิยมชมชอบในเรื่องของ Big Bike วันนี้ขอเปิดหัวคลิปแรกนะครับ เปิดซิงด้วย เจ้า Honda CBR 650R ครับ เพราะว่าเปิดตัวในงาน EICMA Show ในอิตาลีในตอนนี้กันไปเรียบร้อยนะฮะ ผมเองก็นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารรถของรุ่นนี้มาโดยตลอดแหละเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมีใช้งานไว้คันหนึ่งนะครับ แต่เป็น CBR ตัวเก่านะครับหลายปีแล้วล่ะแต่ตัวนี้ก็เปิดตัวออกมา ต้องบอกว่าเป็น minor change นะครับ เท่าที่ดูนะ คืออาจจะไม่เชิงว่าเป็น all new หรอก เอ๊ะหรือว่าจะเรียกว่าเป็น all new ดี ส่วนตัวผมมองว่าเป็น minor change นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาชูเป็นคอนเซปต์ให้เห็นเลยก็คือเป็น ระบบ e-clutch นะครับ ก็คือเป็นคลัตช์ไฟฟ้านั่นเอง ก็คือไม่ต้องเข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าเจ้าระบบนี้มันก็จะ มีความคล้ายคลึงระบบ Paddle Shift นะครับในรถยนต์ก็คือได้ feeling ของความเป็น manual แบบนั้นก็ได้นะครับหรือก็จะมีความเป็นกึ่งออโต้อยู่นะครับ คนที่เรียกว่าขี้เกียจแตะคลัตช์นะครับ หรือต้องการความสะดวกความคล่องตัวความไหลลื่นนะครับในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะได้ไปนะ ทุกคนเดี๋ยวผมย้ำไว้ก่อนนะครับ ผมว่าจะพูดตั้งแต่ต้นคลิปแต่ผมลืมนะตื่นเต้นเลย มันจะเป็นเรื่องที่เป็นข้อมูลเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับข้อมูลเนี่ยที่เล่าให้กันฟังตรงนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งแต่บางเคสที่ผมให้ความเห็นส่วนตัวไปรสนิยมนะครับ ว่าสีนั้นสีนี้ผมชอบไม่ชอบยังไงแบบนั้นแบบนี้มันไม่โดนใจหรือว่าโดนใจยังไง นี่คือรสนิยมส่วนตัวนะ ทุกคนสามารถเห็นต่างกันได้นะครับ เพราะว่าเราคงจะรักจะชอบเนี่ยไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันอยู่แล้วฮะมาดูที่ข้อมูลกันต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาชูเรื่องของไอ้เจ้า e-clutch เนี่ยนะครับเข้ามานะฮะว่ามันจะเพิ่มความสะดวกสบายอะไรยังไง ซึ่งผมก็มี ข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับไอ้เจ้า E-Clutch นะว่าถ้าเอาไปเทียบกับ Quick Shifter นะครับซึ่งมีมาในรุ่นก่อนหน้านี้หรือว่าจะไปติดตั้งเองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะสามารถติดตั้งได้เนี่ย มัน จะใช้งานต่างกันยังไงเรื่องของความเนียนนะครับการ change เกียร์ change อะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็คงจะไม่สามารถยืนยันได้นะคงจะต้องไปรอขับคันจริงซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้ามาในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงกันบ้างนะครับทุกคนอ่ะนอกจาก E-Clutch แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนไปเท่าที่มองดูก็คงจะเป็นเรื่องของท้าย นะฮะเท่าที่มองดูความคิดเห็นของเพื่อนๆในเพจนะครับที่ออเดิร์ฟกันไปโพสต์เป็นน้ำจิ้มกันไปเนี่ยก็บางคนบอกชอบ บางคนบอกไม่ชอบ คนที่ขับอยู่ใน รุ่นก่อนหน้านี้บอกไม่ค่อยชอบนะครับทำไมมันดูเหมือน ยังไงล่ะเหมือน มันไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ยังไงหรือเปล่านะครับก็คงจะชอบใครชอบมันเนาะแต่เรื่องของไฟเนี่ยอาจจะดูใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเทียบกับรหัส F นะครับที่ผมครอบครองอยู่นะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับก็ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะพื้นฐานเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่นะเพื่อนๆครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบ650 ซีซีนะครับมีแรงม้าประมาณ94ตัวเหมือนเดิมครับเรื่องของ จานดิสเบรกด้านหน้าก็เป็น310 มิลนะครับมาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็ด้านหลังก็เป็น240 มิลนะครับด้านหน้าเป็นจานคู่ด้านหลังก็เป็นจานเดี่ยวนะครับก็เป็นของนิสซินอยู่เหมือนเดิมนะฮะคาลิเปอร์ด้านหน้าก็เป็นแบบ4ลูกสูบนะครับจานคู่ ส่วนโช้คก็เป็น monoshock ของโชวะเหมือนเดิมนะครับขนาดแกนก็41 มิล ในส่วนของ โหมดการขับก็จะมีอยู่2โหมดนะครับก็คือเป็นโหมด Racing นะครับสายสปอร์ตคงถูกใจสีนี้แล้วก็เป็นโหมด Comfort สำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างล่ะเรื่องของสีเรื่องของ อะไรหรือเปล่าลวดลายสีสัน เท่าที่ผมดูเครื่องนะครับก็คือมันมีระบบ E-Clutch เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับว่าด้านขวานะครับเครื่องเนี่ยมันจะดูเหมือนมันจะพองๆโตๆขึ้นไหม <laughs> มองดูเนี่ย แอบคิดนะครับว่าถ้าเอาไปเทียบกับไอตัว F ตัวเก่าของผมหรือแม้กระทั่งจะเป็นตัว R ตัวเก่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าล้มไปเนี่ย จะมีอะไรที่มันน่าหวาดเสียวไหมฮะผมว่าเพื่อนๆน่าจะคิดถึงจุดนี้หรือเปล่า บางคนบอกว่าแหมพี่ปุ้ยครับเดี๋ยวไปซื้อ การล้มมานะครับนูนๆมาหน่อยก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง นะครับคงแล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองตรงนี้ถ้ามองเข้าไปเนี่ยก็คือมันจะเห็นนะครับว่าไอ้เจ้า E-Clutch ตัวใหม่เนี่ยมันอาจจะดูป่องๆขึ้นนิดนึงถ้ามองในแง่ดีคือมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเครื่องมันดูดุดันมันดูตันดูอะไรขึ้นใช่ไหมแต่ถ้ามองบอกว่าอุ้ยถ้าล้มเนี่ยหวาดเสียวเหลือเกินนะครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงนะฮะ รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เขาจะทำเหมือนเป็นลักษณะออปชั่นเสริมนะฮะ ก็คือไอ้เจ้า E-Clutch เนี่ยคือจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ คือถ้าเอาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องจ่ายเพิ่มไหมแต่ตามจริงควรจ่ายไหมเพื่อนๆว่าฮะต้องจ่ายใช่ไหม ถ้าเอาก็คือโอเคอาจจะจ่ายเพิ่มหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เอา ราคาอาจจะ drop ลงนิดนึงอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะ น้ำหนักของมันเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับสำหรับเจ้า E-Clutch ตัวนี้ นั่นหมายความว่าน้ำหนักรถเนี่ยอยู่ที่209กิโลกรัม มันก็จะต้องประมาณ211 12ราวๆนี้ก็เพิ่มขึ้นประมาณ2กิโลกว่าๆใช่ไหมมันคงไม่แตกต่างอะไรกันมากนักหรอกใช่ไหมฮะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าพื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนักนะฮะก็อย่างวงล้อขอบ17เหมือนเดิมละล้อก็ด้านหลังเป็นขนาดยาง180นะฮะ180ขนาดยางหน้าก็เป็น120ครับ แล้วก็มีเรื่องของราคาถ้าเป็นตัวเก่ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ 324,000 กว่า 324 กว่าๆนะครับถ้าเป็นตัวล่าสุดก่อนนี้นะฮะก่อนที่จะมารุ่นนี้เนี่ย ดังนั้นตัวนี้มันควรจะบวกเพิ่มไหมเพื่อนๆว่าฮะ ก็พูดยากเหมือนกันนะว่าจะบวกเพิ่มไหมแต่ตามเบสิกมันก็ควรจะบวกเพิ่มใช่ไหมแต่จะมากจะน้อยยังไงล่ะ พื้นฐานมันถ้าตัดระบบ E-Clutch ออกไปแล้วนี่มันก็แทบจะไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนๆครับมองดูเนี่ย ก็คงจะเป็นแค่ท้ายนะครับ ท้ายก็ยัง ถ้าจะมาอัพราคาเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นมันก็กระไรกระไรอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าเอานะครับลองว่ากันมาดิว่ามันควรจะเพิ่มเท่าไหร่ จากราคาปกติในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เนี่ย 324,000 กว่าๆฮะ ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ยังไงกันบ้างก็ต้องมารอดูนะครับย้ำนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับถ้าเรื่องของระบบ E-Clutch เข้ามาเรื่องท้ายนะครับอาจจะแล้วแต่ชอบนะครับท้ายก็อาจจะมีเปลี่ยนแล้วก็ลวดลายสีสันจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเล่า ผมเนี่ยก็ครอบครองคันสีแดงอยู่นะครับถ้าจะถามผมว่าไอ้สติกเกอร์นะครับที่คาดมาในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ด้านบนนะครับ ตรงอยู่เป็นบริเวณแถวไฟเลี้ยวเนี่ย สำหรับผมคิดว่าสีที่คาดมามันน่าจะเข้มกว่านี้ไหมฮะ อันนี้นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่โดนใจผมเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าผมซื้อคันนี้มานี่ยกตัวอย่างขำๆผมคงไม่ซื้อหรอกฮะเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ถ้าผมซื้อมาผมคงลอกสติกเกอร์ออกนะครับมันไม่ค่อยโดนใจผมสักเท่าไหร่ สติกเกอร์ ที่ติดมาเนี่ยมันควรที่จะเข้มนะครับมันจะตัดกับสีแดงผมมองแบบนั้นฮะ แล้วก็ด้านล่างก็ จะเปลือยเปล่าเอาไว้จะมีแค่เป็นสติกเกอร์ Honda ที่อยู่ตรง ท้ายๆนะครับ ตรงอกล่างเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือสีขาวๆออกมาส่วนด้านหลังก็เปลือยเปล่านะครับเปลือยเปล่ารู้สึกว่าเขาจะมีตูดมดมาให้นะ ตูดมด จะใส่ไม่ใส่ยังไงก็ได้นะครับจะเป็นครอบนะครับครอบท้ายบั้นท้ายนะฮะเอาเพื่อนๆครับชอบหรือไม่ยังไงฮะมาเห็นรูปเห็นอะไรในตรงนี้เนี่ยบางคนบอกว่าใจเย็นใจเย็นฮะเดี๋ยวรอดูคันจริงดีกว่า ให้ได้ลองขับลองอะไร ถ้าการไปนั่งเนี่ยก็คือมิติมันมิติเดิมนะครับ เท่าที่ดูก็คือยังคงสูง 81 เซนเหมือนเดิมครับ มิติแฮนด์มิติอะไรต่างๆ แทบจะไม่เปลี่ยนฮะ ดังนั้นองศาอะไรต่างๆ เหมือนเดิมแน่ๆแหละครับจะอยู่ที่ว่าสิ่งที่เฝ้ารอสำหรับผมในตอนนี้ก็คือเฝ้ารอว่าไอ้เจ้า E-Clutch เนี่ย ระบบมันจะโอเคไหม หมายถึงว่ามันจะมีความเนียนความไหลลื่นในการเข้าเกียร์เนี่ยมากน้อยเพียงใด ถ้ายกไปเปรียบเทียบกับระบบ Quick Shifter เนี่ยนะครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะให้ความสำคัญให้ความสนใจ อาจจะประมาณว่าถ้าไปลองขับดูแล้วเอ๊ะนะครับ Quick Shifter ดูเนียนกว่าสมมุตินะ นะครับเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยไม่เอาก็ได้ E Clutch ไม่เอาละไม่เอานะครับ ไปแบบ เรียกว่าติดตั้งระบบ Quick Shifter น่าจะ โอเคได้ feeling ที่ดีกว่า แต่ถ้าเขาทำมาดีจริงๆนะครับ ลองขับดูแล้วเฮ้ยที่มันเนียนกว่า Quick Shifter อีกว่าอะไรเงี้ยอันนั้นก็คงจะเอานะครับเท่าที่ข้อมูลแจ้งมาก็คือ สามารถเลือกได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งสำหรับเจ้า E-Clutch ตรงนี้กันนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ทุกคนเชื่อไหมฮะนี่คือ เขาเรียกว่าเป็น test นะครับ take แรก take เดียวเลยผ่านเลย ผมพยายามที่จะไม่อัดซ้ำนะครับ ถ้ามันตะกุกตะกักนิดนึงก็ขออภัยนะ นี่ take เดียวย้ำว่า take เดียวจริงๆนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้อ่ะ10 นาทีพอดี เดี๋ยวเจอกับคลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่ผมจะทำเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลกันคุยกันขำๆแบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ เพื่อนๆที่เป็นคอ MotoGP อยู่แล้วก็อย่าเพิ่ง anti กันนะฮะ อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่า ผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆประมาณสัก 50-60%ขึ้นไปเนี่ย ติดตามรถแข่งชอบรถแข่ง แล้วก็จะเป็นชาว biker เป็นชาว 2 ล้อด้วยนะครับนิยมชมชอบบิ๊กไบค์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะดังนั้นก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจผมในคอนเทนต์รูปแบบใหม่ที่จะค่อยๆทยอยเพิ่มเสริมกันเข้ามา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ